โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่3นะคะเราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในหน่วยเรื่องมารยาทไทยนะคะวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการขอโทษและก็การขอบคุณนะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาสนุกกับการร้องเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆเตรียมตัวนะคะ1 2 3นะคะ เมื่อผู้ใหญ่ใจดีให้ของหนูๆควรต้องนึกถึงพระคุณ น้อมไหว้กล่าวคำขอบพระคุณ น้อมไหว้กล่าวคำขอบพระคุณ เพื่อนมีใจเพื่อแผ่การุณนึกถึงบุญคุณกล่าวคำขอบใจ นะคะเป็นไงคะ ในเมื่อ ผู้ใหญ่ให้ของเด็กๆต้องทำยังไงคะเอาละเรามารู้จักการขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะคะ อันแรกเลยดูนะคะสมมุติว่าผู้ใหญ่นะให้ของเราเราก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับนะส่วนผู้หญิงนะสมมติว่าคุณครูให้ของขวัญเด็กๆนะเพราะเด็กๆเป็นเด็กที่ทำไมคะน่ารักเราก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ ผู้ชายกล่าวคำว่าขอบคุณครับผู้หญิงขอบคุณค่ะอันนี้นะคะเป็นการให้สิ่งของเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่มีมารยาทเราก็ต้องกล่าวคำขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะคะไม่ใช่ผู้ใหญ่ให้ของปุ๊บเราทำไมคะหยิบกระชากจากมือผู้ใหญ่มาเลยได้ไหมคะไม่ได้น่ารักไหมคะไม่น่ารักเพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ใหญ่ให้ของเราต้องค่อยๆหยิบแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะอันนี้ต่อไป นะคะเป็นการกล่าวคำขอโทษนะการกล่าวคำขอโทษเมื่อเด็กๆนะคะเล่นวิ่งเล่นชนกันหรือแย่งของเล่นกันเด็กๆไม่พอใจนะเป็นไงคะ เพื่อนบอกว่า หนูขอโทษหน่อย ทำเป็นมือกอดอกฉันไม่อยากขอโทษ อันนี้น่ารักไหมไม่น่ารักนะคะ เวลาเด็กๆนะคะจะเล่นของเล่นหรืออะไรเนี่ยถ้าเราทำผิดเราต้องกล่าวคำว่าขอโทษครับขอโทษค่ะนะคะโดยที่ไม่ต้องให้ผู้อื่นมาบังคับนะไม่ใช่เพื่อนที่มาว่าเธอต้องขอโทษฉันเดี๋ยวนี้นะอันนี้น่ารักไหมคะไม่น่ารักนะเด็กๆต้องมีจิตใต้สำนึกของตัวเองนะเมื่อรู้ว่าตัวเองทำผิดนะถ้ารู้ว่าตัวเองทำผิดเราก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษครับขอโทษค่ะโดยที่ไม่ต้องให้เพื่อนมาบังคับหรือมีใครมาบอกเรานะคะเพราะฉะนั้นนะเด็กดีเด็กน่ารักนะคะก็ต้องเป็นไงคะ กล่าวคำว่าขอโทษครับขอโทษค่ะอันนี้นะคะเห็นไหม ขนาดผู้ใหญ่ทำผิดก็ต้องทำไมกล่าวคำขอโทษนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีแค่นี้ให้เด็กๆได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องการขอบคุณและก็การขอโทษนะคะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ